วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่สามารถหยิบแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จถือเป็นแชมป์สมัยที่ สาม ในประวัติศาสตร์ หลังก่อนหน้านี้เคยทำได้เมื่อปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบสาม โดยในเกมรอบชิงชนะเลิศเป็นไปอย่างสนุกดวลกันเดือดก่อนที่จะเป็นสาวไทย ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ สิบหกถึงสิบสี่ คว้าแชมป์เอเชียมาครองได้อีกครั้งในรอบ สิบ ปี ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมจากการเอาชนะจีนที่มีอันดับโลกสูงกว่า ทำให้ได้รับคะแนนบวกอีก สิบจุดหกสอง แต้มแม้จะยังรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลก จากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ตามเดิมแต่ก็มีแต้มเพิ่มเป็น สองร้อยสิบจุดเก้าสี่ คะแนน นอกจากนี้ยังทำให้ทัพนักตบสาวแดนมังกร อันดับโลกหล่นจากอันดับ ห้า ไปอยู่อันดับ หก ด้วยการมี สามร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์เก้า คะแนนหลังจากที่การพ่ายให้กับสาวไทย ทำให้พวกเขาโดนลบไปถึง สิบจุดหกสอง คะแนนเลยทีเดียว ส่วนในระดับทวีป ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังคงรั้งอันดับ สาม ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์หนึ่ง ที่มี สามร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์เก้า คะแนนและญี่ปุ่น อันดับ สอง ของเอเชียที่มี สองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนขณะที่อันดับ สี่ คาซัคสถานมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนน สำหรับนักตบสาวทีมชาติไทย โปรแกรมต่อไปจะเดินทางไปร่วมแข่งขัน โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศโปแลนด์ จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ